อยากกินขนมปังทาแยมจัง หยิบเตรียมขนมปังแล้ว เออ ลืมไป แล้ว Nutella ล่ะ น้องน้องๆแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่ขอเอาหูฟังออกก่อน พี่ยังไม่อยากฟังเพลง เออ วางไว้ตรงโต๊ะนั่นแหละ หวังว่าไม่หาย นี่น้อง อะไรล่ะพี่นิชา ทีก้าจ๊ะ ทีก้ารู้ไหมว่า Nutella อยู่ไหน อ๋อ ที ก้ารู้ค่ะ Nutella มันหมดไปตั้งนานแล้วค่ะตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะ พี่ลืมเหรอ เอ้า Nutella หมดแล้วเหรอเนี่ย หมดตอนไหนเนี่ย <sighs> นั้นเดี๋ยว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 นั้นพี่จะไปซื้อนะ นั้นหนูนั่งอยู่ตรงนี้นะทิก้า ได้ค่ะ แม่คะ เฮ้ยนมมีประโยชน์ อร่อยอร่อยฮะอะไรเหรอจ๊ะนิชา อะไรเหรอจ๊ะลูก แม่คะพ่อคะพอดี Nutella หมดอ่ะหนูขอไปซื้อ Nutella ได้ไหมคะกับน้อง ได้จ้ะแต่หนูต้องเอากระเป๋าไปก่อนนะ ค่ะกระเป๋าเป้หนู ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก กระเป๋าฉันไม่ต้องใส่เลยนี่มันไปตุ๊กตา ไม่ต้องไปแค่นี้เองห้างก็อยู่ใกล้ๆมาของเซลล์เหรอ เออขอดูในของเซลล์หน่อยอันนี้มันไม่มี Nutella ที่เราต้องซื้อนี่ แต่มันอาจจะเขียนคำว่า Nutella อยู่ก็ได้นะนี่มันของเซลล์ Nutella เซลล์เปล่าก็ไม่รู้ ไปดูกันไปน้อง ตาเนี้ยน้องไม่ต้องให้พี่อุ้มแล้วนะพี่หนักแขนจะ เจ็บอยู่แล้วอ่ะน้องมามามา เดี๋ยวพี่ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อน มาเอารองเท้านี้สวยละ ไปไปน้อง ค่ะ นั้นใช้วิธีวาร์ปนะนะสามสองฮะหนูหนูมาที่ไหนหนึ่งแล้วมันไม่ใช่ที่ที่หนูต้องการไปอ้าขึ้นเร็วขึ้นเร็วเออนี่ใช่ไหมเอาทีก้าอยู่ไหนเอาทีก้ามาอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะ เมื่อกี้หนูเผลออยู่ตรงนี้ค่ะแล้วมันไดอะไรก็ไม่รู้มันเลื่อนไปเองอ่ะมันคือ บันได ผีหรือเปล่าคะ ไม่ใช่เขาเรียกว่าบันไดเลื่อนมันจะเลื่อนไปเองเราไม่ต้องใช้ขามาเดินเดินเดินไงเมื่อกี้พี่อ่ะก็ใช้มันไงแต่พี่อ่ะเป็นคนอุ้มหนูแทนเพราะพี่กลัวหนูกลัว อ่ะ สวัสดีค่ะ ฮ่าสวัสดีค่ะวันนี้จะมาซื้อของเหรอคะ ใช่ค่ะจะมาซื้อ Nutella ตรงไหนเหรอคะที่มี Nutella เนี่ย เดินตรงไปเลยค่ะหาเองนะคะดิฉันก็ลืมไปเหมือนกันค่ะต้องมีคนนึงค่ะเขาจะเป็นคนจัดเก็บของเองค่ะดิฉันเป็นแม่ค้าจ่ายเงินจ่ายตังเองค่ะ อ๋อจ้ะค่ะค่ะงั้นมาทิก้ามาตามพี่ ฮู ฮู จับมือพี่ไว้นะที่เนี่ยมันเป็นร้าน ร้านขายของที่ใหญ่มาก เดี๋ยวหนูจะหายเอามาพี่จำได้พี่มีรถเข็นนี่อย่างนี้ ไปไหม <laughs> จูงมือนะอย่าหายนะหายแล้วเนี่ยพี่ไม่เจอหรอกค่ะพี่หาไม่เจอหรอก ดีแล้วพกมือถือมาน่ะแต่มือถือที่บ้านใช่ป่ะลืมพกมาเพราะห้างใกล้ มาไหนบ้างนะมี Nutella นู่นไงพี่ข้างบนข้างบนไหนไหนไหน นั่นเดี๋ยวหนูจับให้ค่ะฮึฮึกระโดดไม่ถึงอ่ะฮึฮึ อ่าช่างมันเถอะเดี๋ยวพี่อุ้มก็ได้มา เยี่ย ยืนเหยียบหัวพี่เลยโอเค กระโดดครับ นี่ค่ะ Nutella เรียกกันดียังอ๋ออยู่ตรงนั้นเอง นี่ไง เอาไปกี่อันดี สองอันก็ได้ค่ะเดี๋ยวเผื่อมันหมด โอเคจ้ะลองซื้อยี่ห้ออื่นบ้างไหมที่ไม่ใช่ Nutella เออไม่เอาอะค่ะไม่แน่ใจว่ามันจะอร่อยไหมเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยซื้อใหม่ก็ได้ค่ะวันนี้เราแค่มาซื้อ Nutella กันไม่ใช่หรอ มาใส่ตะกร้าเอ้ยใส่รถเข็นแล้วก็ขับไปเลยค่ะ โอเคไม่เอาอะไรนะ ไม่เอาอะไรหรอกค่ะ ฮู สวัสดีค่ะจ่ายตังค์ไปแล้วค่ะซื้อของแค่นี้เองเหรอคะ แค่ซื้อ Nutella เองค่ะอ่ะสองอันพอแล้วค่ะ ไม่อยากซื้ออะไรมากขนาดนั้นอ่ะนี่ค่ะอุ๊ พอดี คุณแอบกิน Nutella ของฉันนะคะฉันซื้อมา ขออภัยจริงๆค่ะพอดีเห็น Nutella มันหอมก็เลยเผลอกินลงไปอ่าไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณค่อยมา ซื้อใหม่ค่ะอันนี้ค่ะไปไปไปกลับบ้านได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ตืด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  โอเคค่ะขอเงินนะคะเพราะว่า คุณต้องจ่ายตังค์นะคะอ๋อใช่ พอดีหนูลืมค่ะนี่ค่ะตึ๊ด โอเคค่ะไปได้ค่ะกลับบ้านค่ะ อ๋อมันหมดเวลายังอ่ะ น้องไปไหน ไปดูเวลาค่ะอย่าหลงนะ ค่ะไปแค่นี้เอง โอ้ หมดเวลาแล้วนี่โอ้ มันหมดเวลาแล้วค่ะพี่ควรจะลาไปก่อนแล้ว นั่นก็ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะและก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างแทนพี่นิชาด้วยนะคะบ๊ายบายได้กิน Nutella อร่อยอร่อยที่สุดแล้วเย้ บายค่ะ